นี้หลายคนเป็นหนี้วิธีการหลายคนก็ไปคุยกับธนาคารพักชำระหนี้บ้างปรับโครงสร้างหนี้บ้างแต่ว่าจริงๆแล้วคำแนะนำของนักวางแผนการเงินแนะนำอย่างไรในการที่จะแก้ปัญหาหนี้นะคะเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ
ฮะ
คืออย่างนี้นะครับในยุคของโควิดเนี่ยนะครับปัญหานี้เนี่ยตอนนี้มันเริ่มมีสัญญาณที่บอกแล้วล่ะว่ามันรุนแรงมากยิ่งขึ้น อะไรคือสัญญาณที่บอกนะครับอันแรกเลยนะก็คือเราดูที่มาตรการของแบงก์ชาตินะครับอย่างเช่นในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยแบงก์ชาติจะมีมาตรการออกมาในเรื่องของการช่วยแก้หนี้ ก็คือในเรื่องของการเลื่อนพักชำระหนี้อะไรต่างๆว่าไปนะครับแบงก์ชาติก็ออกมาตรการเฟส2มาอีกก็คือในเรื่องของการลดดอกเบี้ยเลย ก็คือใครก็ตามที่เป็นหนี้อยู่ตอนนี้นะครับแบงก์ชาติจะลดบอกแบงก์พาณิชย์ให้ช่วยลดดอกเบี้ยให้อยู่ที่ประมาณ 2% หรือเปลี่ยนหนี้บางตัวไปเป็นหนี้ที่แบบเรียกว่า term loan เป็นสินเชื่อระยะยาวดอกเบี้ยจะลงไปเยอะเลยอะไรคือสาเหตุที่ให้แบงก์ชาติต้องลดดอกเบี้ยตรงจุดนี้เหตุผลเลยนะครับเพราะว่าในเฟสแรกเลยเนี่ยมีคนเข้าสู่ระบบของการแก้หนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณนะครับ15 ล้านคน15 ล้านคนเนี่ยเรามองง่ายๆถ้าประมาณ 10% ก็พอ จะมีคนที่มีปัญหานี้เลยนะครับที่ผ่านการแก้หนี้เนี่ย 10% ก็คือ 1.5 ล้านคนเกิดพวกนี้เป็น NPL ปัญหาของระบบเศรษฐกิจหรือระบบแบงก์จะหนักมากยิ่งขึ้น อันที่หนึ่งเลยใช้ตัวแก้หนี้อยากจะแนะนำอย่างนี้ให้มาดูตัวเองก่อนเลยครับทำบัญชีรายรับรายจ่าย ดูเลยนะว่าเรามีรายรับอยู่ที่เท่าไหร่บ้างเรามีรายจ่ายอะไรบ้างทำบัญชีให้หมดเลยเพื่ออะไรเพื่อเราจะได้ดูว่าเรามีเงินเหลืออยู่ในกระเป๋าแต่ละเดือนเนี่ยมีอยู่สักเท่าไหร่ ตอนนี้แนะนำเลยนะครับอย่าฟุ่มเฟือย อะไรก็ตามที่ไม่ใช้อย่าซื้อเด็ดขาดเก็บเงินเอาไว้เลยทำไมตรงจุดนี้เพราะรายได้ตอนนี้เริ่มไม่มั่นคงแล้วด้วยเช่นกันนะครับที่เมื่อเราใช้ตัวแก้หนี้เสร็จปุ๊บเริ่มมีเงินเก็บ อันที่สองต้องทำยังไงบ้าง ใช้ทรัพย์สินแก้หนี้ ดูทั้งบ้านเลย ในบ้านเรามีของอะไรบ้างเอามา list ให้หมดเลย เอา list เฉพาะของที่ขายได้นะ ทีนี้สมมุติของที่ขายได้สมมุติเรามีรถยนต์มีมือถือ นะครับมีมือถือหลายๆเครื่องเอามาจดให้หมดเลยเรามีมือถือถ้าเราต้องขายมือถือเครื่องนี้นะวันนี้เลยเนี่ยขายได้กี่บาท อย่าเอาราคาที่เราซื้อนะครับเอาราคาที่เราจะขายได้ ต้องเน้นเลยนะครับว่าเอาราคาที่เราขายได้ใช้ทรัพย์สินแก้หนี้เสร็จปุ๊บทำอะไรต่ออีกทำบัญชีหนี้สินเลย นะครับเอาบัญชีหนี้สินมาไล่เลยเรามีหนี้เราเป็นหนี้ใครบ้าง หนี้นอกระบบมีไหมใส่ไปให้หมดเลยเป็นหนี้ใครมูลหนี้เป็นหนี้อยู่กี่บาท ดอกเบี้ยที่มันคิดอยู่กี่บาท จดให้หมดเลย นะครับเป็นหนี้แบงก์บ้างนอนแบงก์บ้างหนี้รถยนต์หนี้อะไรต่างๆจดให้หมดทีเมื่อจดให้หมดเสร็จปุ๊บเอาล่ะคราวนี้เรามานั่งดูแล้ว หนี้อะไรบ้างที่เราสามารถกำจัดมาไปได้ก่อน นะครับผมอยากจะแนะนำเลยนะให้กำจัดหนี้ที่เป็นหนี้ดอกเบี้ยแพงก่อน นะครับอย่างเช่นยกตัวอย่าง หนี้นอกระบบกำจัดทิ้งไปเลย นะครับหนี้บัตรเครดิตกำจัดทิ้งไปเลยเพราะพวกนี้หนี้มันแพงแต่ถ้าเกิดบางเราเป็นหนี้นอกระบบเยอะหลายเจ้าหนี้บัตรเครดิตเยอะหลายเจ้า แนะนำนะ เอาตัวที่มีมูลหนี้น้อยๆก่อนตัดมาไปก่อนเลย เพื่อเราจะได้จำกัดคู่กรณีเราให้มันเหลือให้น้อยที่สุด อันนี้คือ concept สุดท้ายละ ใช้หนี้แก้หนี้เลย ใช้หนี้แก้หนี้นะครับอย่างตอนนี้ที่ผมเรียนให้ทราบนะครับแบงก์ชาติเองช่วยพวกเราอยู่ตอนนี้นะ แบงก์ชาติเองมีออกมาตรการให้กับทางแบงก์พาณิชย์นะครับให้ลดดอกเบี้ย เดินเข้าไปคุยกับแบงก์เลย แบงก์เองนะครับเขาอยากจะคุยกับพวกเรามากนะครับพูดจริงๆนะผมคุยกับแบงก์มาเยอะแยะไปหมดแล้ว แบงก์ไม่อยากจะยึดทรัพย์พวกเราเลยไม่อยากจะฟ้องศาลพวกเราเลย สิ่งที่แบงก์อยากได้นะครับคือให้เรามาคุยกับเขามาแก้หนี้ด้วยกัน ถ้าเป็นหนี้ดีอยู่นะครับคุยกับแบงก์พาณิชย์ก่อนที่เราเป็นเจ้าหนี้เป็นลูกหนี้เขาอยู่เนี่ยคุยก่อน ถ้าคุยแล้วไม่ work นะครับ มันมีแบงก์ออมสินอยู่ แบงก์ออมสินเนี่ยจะมีสินเชื่อรีไฟแนนซ์หนี้บัตรเครดิตสินเชื่อบุคคลอยู่ นะครับแต่ต้องเป็นหนี้ดีนะถ้าเป็นหนี้เสียนะครับแบงก์ชาติเองก็มีการช่วยเหลือตรงจุดนี้อยู่ ถ้าเราเป็นหนี้เสียมาแล้วก่อนปีที่แล้ว นะครับก่อนปีที่แล้วเนี่ย เราไปติดต่อที่คลีนิคแก้หนี้เลย ของบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิท ช่วยแปลงหนี้เสียให้เป็นหนี้แบบก้อนเดียวนะครับแล้วเราสามารถแก้หนี้ตรงจุดนั้นได้ที่ดอกเบี้ยถูกๆอันที่2เลย ถ้าเราเป็นหนี้เสียหลังจากวันที่1มกราคมปี63มาอันนี้แนะนำนะครับคุยกับแบงก์พาณิชย์ตอนนี้แบงก์ชาติมีนโยบายไปที่แบงก์พาณิชย์ละให้ทำคลินิกแก้หนี้เพราะฉะนั้นการแก้หนี้มีทางออกนะครับเป็นหนี้หน้าที่เราคือต้องจ่ายหนี้จะจ่ายได้ไงบ้างใช้ตัวแก้หนี้ใช้ทรัพย์สินแก้หนี้และสุดท้ายเลยนะครับ ใช้หนี้แก้หนี้ นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแก้หนี้ไม่ใช่เรื่องยากแต่ต้องจริงจังและจริงใจที่จะแก้หนี้กับมันครับ
นี่แหละฮะ
ยุคนี้ยุคโควิดนี่การไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐนะ
ใช่ มากเลยฮะถ้าไม่มีภาระต่อเดือนเหลือน้อยที่สุดนี่ก็เรียกว่าอยู่รอดได้ยาวกว่าที่สำคัญการแก้หนี้ต้องมีวินัยนะครับหลายคนคือเรียกว่าปล่อยปละละเลยจนเคยตัวพอเป็นหนี้ท่วมขึ้นมาจะมาแก้วินัยนี่โอ้เป็นบางคนบอกว่าลำบากและแก้กันไม่ได้เพราะไม่มีวินัยนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ ใช่คือบางทีแก้ไปแล้วจบไปเปราะหนึ่งแล้วพอไม่มีวินัยมันก็กลับมาพอกได้อีกรอบหนึ่งเหมือนกันนะคะก็เป็นวงจรอยู่แบบนี้นะคะดังนั้นต้องมีความตั้งใจมีวินัยมากๆนะคะหมดเวลาแล้วค่ะสำหรับรายการชั่วโมงทำเงินนะคะตอนเที่ยงค่ะเจอกันในออนไลน์สายเศรษฐกิจและพบกับชั่วโมงทำเงินวันจันทร์หน้านะคะ
ฮะ กลับมาอีกรอบหนึ่ง ฮะ ใช่ ฮะ
9:30 น.สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN ช่อง 16 นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กระดิ่งข้างล่างเลยนะครับ เพราะว่ายังมีวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกเพียบเลยครับ ส่วนใครที่อยากจะรับชมสด ๆ นะครับ ก็มีให้ผ่านช่องทาง Facebook TNN Live ครับ นอกจากนี้ก็ยังสามารถติดตามช่องทางอื่น ๆ ได้เพียงแค่คลิกลิงก์ข้างล่างวิดีโอได้เลยครับ